แล้วก็เจ้าภาพนี่ เป็นปีนี้และปีหน้าก็ ลงชื่อไม่ได้ด้วยนะ มีกติกาอีกนะ เพราะว่าที่ สมุดที่ถือนี่เป็นโอ้เยอะเลยนะท่านโยม41 เจ้าแล้วอ่ะมีจุดบวงสรวงแค่ 5-6 ชื่อเองเนาะเดี๋ยวท่านประธานท่านมาแล้วนะ
อยากจะคุยให้ญาติโยมฟัง เพราะว่าตะกี้แดดก็ เรื่องพระเจ้าตากสินก็อยากให้ท่านเจ้าวัดคุยเรื่อยๆเนาะจะได้หอมลงไปก่อนว่า เราทำไมถึง มาทำบวงสรวงเพราะ
ว่า วัดท่าซุงประวัติศาสตร์ของวัดท่าซุงนี้เป็นการบอกไว้เหมือนกันว่า พระเจ้าตากสินนั้น ท่านจะสวรรคต ด้วยท่อนแก่นจันทร์จริงหรือไม่ หรือว่าทำไมท่านยังทรง ชุด เพศบรรพชิต ซึ่งหลักฐานทางนครศรีธรรมราชนี้ ท่านเจ้าว่าของเราท่านก็เคยไปที่ขุนพนมนะครับเมื่อปีก่อนโน้น ที่นั่นก็มีปั้นรูปของพระเจ้าตากสินในทรงเพศของเป็น พระเหมือนกัน เป็นการบอกประวัติศาสตร์เหมือนกับวัดท่าซุงเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่อื่นนี่เราจะเห็นว่ารัชกาลพระเจ้าตากสินนี่ท่านจะทรงบนหลังม้าบ้างทรงเป็นกษัตริย์บ้าง ความจริงก็มีการวินิจฉัย จากนักวิชาการสมัยนี้ปัจจุบันนี้เหมือนกัน ในเมื่อประวัติศาสตร์ของทางพระทางวัด มันเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่คนไทยน่าจะรับฟังไว้ว่า ประวัติศาสตร์ของวัดท่าซุงหรือที่หลวงพ่อบอกไว้ว่าพระเจ้าตากสินนั้น อาจจะบันทึกประวัติศาสตร์ไม่ตรงกับชีวิตจริงของท่าน เวลานี้อาตมาก็ ไปพบ ข้อความที่เขาทั้งนี้มองเซนเยอร์โลมองชาวฝรั่งเศสได้บรรยายไว้ว่า พระเจ้าตากสินทรงพระปรีชาสามารถยิ่งกว่าคนธรรมดา
เมื่อเขาโทรศัพท์มาหาฉันบอกว่าให้มาดู อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินให้หน่อย ฉันก็บอกเอ๊ะฉันก็ดูทุกวันนะ เอาเงินมาให้ 20,000 เมื่อตะกี้เนี่ยผมจุดธูปบอกท่านบอกว่า ถ้าจะให้ผมเจอเจ้าวาดแล้วก็ให้เจ้าวาดมารอผมตรงนี้ครับแม่ ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ดีนะแน่ ไอเราก็ไม่รู้เรื่องนะ มาจอดรอดูว่าคณะบดีท่านจะมาแล้วก็จะพาไปดูที่กัน ตั้งแต่นั้นมาเราก็ ต้องจัดเนาะ ต้องจัดพิธีไหว้ ระลึกถึงเนี่ยระลึกถึงความดีต้องไปอ่านดูหรือซาบซึ้ง
สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยพระบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
สาธุ นี่มันก็เป็นของสงฆ์หมดเลยทีเนี่ย ใช่ป่ะ พระเจ้าแผ่นดินถวายไว้ใน โอ้โห ศาสนานี่ โอ้เป็นของสงฆ์หมดเลยนะโยม วันนี้ใครอยู่ที่ไหนต้องมาชำระหนี้สงฆ์เลยนะ เมคาวงธนา ก็ขออธิษฐานท่าน พระเจ้าตากสินเนาะให้มีอะไรทุกคนท่าน เป็นผู้ประเสริฐแล้ว ถ้าไม่เกินอำนาจของท่านก็ขอให้ท่านช่วยอะไรก็ พนมมือได้เลย
มาดิสังราชาตตระโสปสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโอธมานามหปลาลุนโหตัปสาสติปุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโอธมานามหปลาอิติมันโตติมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติโสพุทธาปิตัสสะภาโวสมานามะปลาทิมันโตทิมันโต วันวันโตยสติโนโมธมานาทังโส ปุริมาติสังทตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัทันลมานาทังสุ สัพเพกามิจรูเปกิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน อีเปรเทจคาเมตรวนะกหะเนเคหะวัตุมิเกเต อุมาจายันตุเทวาชนะทละวิสมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนัง
จะมีการแสดงของนักเรียน2ชุดครับ
ชุดสวยๆนี่ก็คุณขวัญมีศรัทธาซื้อใหม่เลย เปิดงานสาธุ สาธุ ใกล้ๆ นี่ อะไรนะ นี่สองแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสอง ก็ วันนี้ถือว่า แดดก็อำนวยลดลงให้ ก็พอดีเนาะเดี๋ยวเราลองความแน่นดิจะไปหากินที่ไหนได้บ้าง โชว์หน่อย ละเนาะ เรา ที่วัด เล่าเรื่อง ความสำคัญตรงนี้นึงมั้งเพราะว่าเดี๋ยวก็จะฝนจะมาไงไม่ทราบ หมด
ปั้นรูปรัชกาลต่างๆไว้ที่นี่แล้วก็ การสร้างศาลาวัตถุเหมือนกัน ก็ได้ตั้งชื่อที่ท่านสร้างไว้ที่หน้าพระอุโบสถนั้นก็ตั้งชื่อว่าโรงเรียนพระ พินิจอักษร หรือว่าท่านทองดี ก็ได้ทราบว่าท่านเป็นใคร ท่านก็บอกว่าที่ประสูติของ ร.1นั้นอยู่เยื้องกับ ทางโรงเรียน พระสุธรรมยาน ฝั่งโน้นนะ สมัยนั้นเป็นเรือเอ็มจุนอะไรจอดเทียบเพื่อการพิสูจน์ท่านก็บอกว่า จะพิสูจน์ได้ยังไงว่าที่บอกมานั้นเป็นเรื่องจริง ท่านบอกเอางี้แล้วกันพรุ่งนี้เนี่ย ไอ้คนที่มันสร้างบ้านอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยมันจะขุดพบเงินพดร่วง นะ ให้ไปถามเขาดูว่ามันจริงไหม หลวงพ่อก็ มีการเมืองอุทัยธานี ที่ภายหลังที่ว่าขึ้นป้ายชื่อว่าเป็นเมืองพระชนกจักรีนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านไปอยู่ตั้งปี 2511 ท่านได้บอกประวัติศาสตร์
เขากำลังจะกู้กันอยู่ เราก็ไม่พูดเรื่องกู้ละแต่ว่า ใครจะถือดาบแล้วก็ เอาอย่างพระเจ้าตากสินพระเจ้าพุทธยอดฟ้าเนี่ย ฉันว่ายาก คนสมัยนี้จะยากเนาะ แต่ว่าวันนี้เราถึงเป็นวันมงคล เป็นวันเชิดชูความดีของบุรพมหากษัตริย์ ของพวกเรา ฉะนั้นการจุดธูปเทียนบูชาเป็นการบูชาความดี พุทธเจ้าท่านสรรเสริญ เพราะการกตัญญู
ตระโทปสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวสมานามหปลาอิทิมันโตสติมันโต วันมหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวสมานามหปลาอิทิมันโตสติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมมานาทัง วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ อุตรนิสังราชาโกเอโรตัปปสาสติยคานังมานาทังสุ บุริมาริสังทตันละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเอโรตรังดิสังอันตริเควิมาเน อีเประเทจคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตุมิเขเต อา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวะนกาโล
ตัวไป ขอให้เป็นสุข เอ่ยสวัสดี ธรรมานุภา ยป้องกัน สุขสวัสดิสันเอ่ยทั่วไป
ลำดับต่อไปนะคะเป็นการแสดง ชุดระบำดาวดึงส์ค่ะ
ทรงเมื
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นการแสดงชุดฟ้อนอวยพรค่ะ
การจับฉลาก พราหมณ์เนี่ยคงจะมาบนฟ้านะเนี่ย เพราะว่ามาเมื่อบ่ายนี้ เหาะมาจากบนฟ้า ตอนบ่ายแดดกล้ามาก
ช่วย ชาย สะเอวแสนอ่อนอรชรชู